บ้านทรงจั่วสไตล์นอร์ดิกแบบนี้นะคะ จุดเด่นก็คือโล่งโปร่งสบาย แต่แดดมาทีไรก็ร้อนร้อนนะคะ เรามีวิธีการแก้ไขปัญหากันนั้นก็คือติดม่านจั่วค่ะ ไปดูกันเลย แค่นี้ก็ติดผ้าม่านเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยม่านจั่วสูงๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นม่านลอนรางเทปเนาะตอนนี้เราก็กำลังรีบเก็บงานอยู่นะคะ นี่เลยเป็นผ้าหางกระรอกนะคะ ผ้าเงา มีความสวยงามหรูหรามากเลยจ้ามาดูใกล้ๆค่ะ ผ้าตัวนี้เขากันแสงได้ดีมากๆเลยนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นโทนสีเข้มเนาะนี่ถ้าสีเข้มเขาจะช่วยกันแสงได้ดี ติดแล้วทำให้ห้องเย็นขึ้นเลยทันทีนะคะ นี่มีความสวยงามหรูหราเข้ากับบ้านเลยนะคะ บ้านเป็นประตูทรงจั่วแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจผ้าม่านทรงจั่วสวยๆแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาหรือว่าทักมาปรึกษาเราได้นะคะ เอส เอฟ Curtain ยินดีให้บริการค่ะ